ไฮไลท์ของมันเลยนะคะก็คือความสูงนะคะของฝ้าเพดานมันเป็นพื้นที่ outdoor นะคะที่มีความสูงของเพดานเนี่ยคือประมาณสิบกว่าเมตรเลยนะคะเราอาจจะพัฒนานะคะเป็นกิจกรรมสำหรับแบบไต่เขาก็ได้เนอะทุกคน สวัสดีค่ะพบกับแม่หนูปากแดงอีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้นะคะเราก็กำลังวุ่นวายแม่หนูกำลังวุ่นวายสุดๆเลยนะคะอยู่บนโต๊ะทำงานนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะได้เวลาใกล้ที่จะต้องสรุปแบบ interior นะคะในส่วนของห้องเด็กเล่นของเด็กๆก่อนหน้านั้นนะคะก็คือยังสรุปไม่ได้สักทีนะคะเพราะว่าไอเดียแม่หนูก็คือมีเยอะมากเยอะมากจนเกินที่มันจะยัดใส่เข้าไปให้มันครบแล้ววันนี้นะคะก็เป็นวันหยุดด้วยเพราะหนูก็อยู่บ้านนะคะก็เลยคิดว่าเรามาสุมหัวรวมตัวกันนะคะในการสรุปแบบบ้านนะพ่อหลังจากที่อาทูเนี่ยเขาไปโรงเรียนมาแล้วนะคะแล้วแม่หนูก็ไปส่งเขาที่โรงเรียนทุกวันเราก็เลยได้ไอเดียเนาะพ่อเนาะว่าเฮ้ยเราควรที่จะมีเป็นห้องแบบว่าทำกิจกรรมการเรียนรู้ที่ดีที่สุดนะคะก็คือการเล่นเพราะฉะนั้นนะคะแม่หนูกับพ่อหนูเนี่ยก็คือใส่ใจนะคะในจุดนี้มากๆเลยแน่นอนเล่นของเล่นแล้วมันก็ต้องมีโซนเก็บคงเก็บของคือบางอย่างเก็บของใช่ไหมเราเราอยากโชว์เราก็เปิดหน้าบานไปเลย
เออ เออ
แต่บางอย่างอะเราไม่อยากโชว์มันก็คือจะต้องเป็นแบบประมาณว่าหน้าบานปิดแม่หนูเป็นจอมเป๊ะจอม perfect เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราอยากให้
อ่าออกมาออกมาเรียบร้อย
ห้องมันเรียบร้อยมุมที่ติดกำแพงก็คือเป็น built-in เป็นตู้เก็บของไปเลยอยากได้เป็นกึ่งเปลือยกึ่งโชว์อ่าใช่ใช่มุมนี้มุมนี้คือเราก็จะบิวอ่าใช่
ได้ได้ อืม จะวางไว้ตรงนี้แหละคิด มันเหลือความกว้างอยู่แค่ประมาณห้าเมตรเองนะก็ถ้าบิวออกมาก็หายไปเมตรหนึ่งก็โอเคอยู่เนาะ
ต้องบิวเพราะว่าต้องเก็บของเก็บพวกของของเครื่องใช้จำเป็นพวกแบบ diaper พวกกระดาษเปียกอะไรอย่างอย่างเช่นแบบว่าถ้ามีแบบว่าเออหรือแบบว่าปัสสาวะอะไรอย่างเงี้ยเช็ดได้เลยเปลี่ยนได้เลยจะได้ไม่ต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงเหนื่อยปกติแล้วว่าแม่ซื้อเป็นแพ็คสมมติเราเก็บสามถุงใช่ไหม
อ๋อ
อันนี้มันหนึ่งไม้บรรทัดสามสิบเซนแต่ว่าเวลาเก็บจริงๆอ่ะเก็บเป็นแนวนี้ก็ได้ประหยัดพื้นที่มากกว่าไหมพ่อพ่อถามว่าอยากได้ตู้ขนาดไหนอยากได้ประมาณนี้เลยก็คือเอาไว้เก็บ diaper ของอามิอันนี้คือสำคัญมากคือต้องเก็บคือมันเป็นอวัยวะชิ้นที่สามของแม่เลยพ่อกระดาษเปียกขาดไม่ได้หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่าแม่หนูเนี่ยเอาเข้าของเครื่องใช้ตรงนี้เนี่ยมาวับทำไมสถาปนิกเนี่ยคือเขาก็ละเอียดมากเลยทุกคนคือเขาก็คือเหมือนแบบซักเราสัมภาษณ์เราเลยแหละเพราะว่าจริงๆแล้วการออกแบบบ้านเนี่ยทุกคนไม่ว่าจะมุมไหนใดๆก็ตามแต่มันต้องออกแบบมาเพื่อตอบสนองนะคะต่อการใช้งานของผู้ใช้ก็เลยต้องละเอียดเพื่อที่จะนำไปถ่ายทอดเนี่ยให้สถาปนิกหรือว่า interior เนี่ยได้รับรู้ต่อไปว่าเขาควรที่จะออกแบบเนี่ยตู้แบบไหนหน้าบานขนาดเท่าไหร่อยากได้นะคะพื้นที่เนี่ยในการเก็บ diaper เนี่ยของน้องเนี่ยให้มันดูเป็นระเบียบเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเราจะไปลงตรวจไซต์งานหลายๆคนนะคะก็ถามแม่หนูอยากให้แม่หนูเนี่ยรีวิวข้าวของเครื่องใช้ของเด็กๆก็ถือโอกาสแนะนำค่ะเป็น diaper นะคะ super premium organic จาก MamyPoko ตัวนี้นะคะแม่หนูใช้มาตั้งแต่สมัยน้อง อาร์ ทู แล้วนะคะแล้วก็คือต่อเนื่อง ยาวมาจนถึงน้องอามีเป็นกางเกงผ้าอ้อมสำเร็จรูปค่ะที่นุ่มนะคะแล้วก็อ่อนโยนต่อผิวลูกน้อยของเรามากบอกเลยนะคะว่าน้องอามีเนี่ยใช้ตั้งแต่แรกเกิดยังไม่เคยเจอปัญหานะคะในเรื่องของผดถึงแม้ว่าเขาจะเป็นทารกนะคะที่อายุเพียงอาหลับแล้วหรอลูกทำไมส่งมาให้กันอย่างนี้เลยล่ะ <laughs> เอ๊ะทำไมส่งมาให้กันอย่างนี้โอ้เขาตกใจ เดี๋ยวก่อนที่แม่หนูจะออกไปนะคะเดี๋ยวมามีเปลี่ยน diaper ให้หนูก่อนนะคะหนูจะได้หลับสบายๆใช่ไหมคะอามี ตัวนี้นะคะเขาเป็นกางเกงผ้าอ้อมสำเร็จรูปนะคะระดับพรีเมียมเลยนะคะทุกคนที่นุ่มเนี่ยแล้วก็อ่อนโยนคลายกังวลไปได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรอยแดงนะคะแล้วก็พวกผดผื่นซึ่งเด็กทารกนะคะในวัยนี้เนี่ยคือเขามีความถี่ในการเปลี่ยนกางเกงผ้าอ้อมสำเร็จรูปคือราวๆประมาณสิบครั้งต่อวันเลยเนาะเพราะว่าเขาจะอุจจาระนะคะแล้วก็ปัสสาวะเนี่ยประมาณมากกว่าสิบครั้งต่อวันเขามีส่วนผสมนะคะของ organic cotton ไม่ว่าจะเป็นขอบเอวนะคะแล้วก็ขอบขาตรงนี้นะคะคือนุ่มแล้วก็อ่อนโยนต่อผิวลูกของเรามากๆมันมีความหนาเพียงแค่ ศูนย์จุดสี่ เซนติเมตรนะคะแต่ว่ามันซึมซับได้ดีเยี่ยมมากๆค่ะจากตอนแรกเนี่ยที่งอแงนะคะแต่พอเปลี่ยนแบบ diaper แล้วเนี่ยก็อารมณ์ดีนะคะเห็นไหมดูสีหน้าสิชอบไหมคะเออชอบหนูชอบใช่ไหมคะมันสบายเนอะมันอ่อนโยนมันนุ่มมากเลยเอ้ยชอบค่ะชอบชอบถูกใจ MamyPoko ที่สุดเลยค่ะใช้มาตั้งแต่เทปนะคะจนวันนี้นะคะก็เปลี่ยนเป็นแบบกางเกงเรียบร้อยแล้วเพราะว่าน้องเนี่ยเริ่มที่จะพลิกคว่ำพลิกหงายแล้วนะคะสำหรับลูกของแม่หนูเนี่ยต้องของดีที่สุดเท่านั้นไปค่ะทุกคนเดี๋ยวแม่หนูจะพาทุกคนนะคะไปเป็นเพื่อนแม่หนูค่ะดูไซต์งานก่อสร้างจริงค่ะว่าตรงไหนนะคะเราต้องทำอย่างไรบ้างคือตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องรีบสรุปนะคะส่งไปให้สถาปนิกแล้วไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ทันปลายปีนี้ค่ะ ทางด้านหลังทั้งหมดเนี่ยค่ะก็จะเป็นห้องนะคะที่เป็นห้องเด็กเล่นสำหรับเด็กๆที่เสร็จไปแล้วเรียบร้อยนะคะก็คือเป็นรางนะคะเอาไว้สำหรับติดตั้งกระจกความพิเศษของห้องเนี่ยทำไมถึงเลือกเป็นห้องเด็กเล่นนะคะสำหรับทำกิจกรรมเพราะว่าห้องนี้นะคะมันเป็นห้องที่อยู่ชั้นหนึ่งแล้วมันสามารถเนี่ยมองออกไปนะคะทางด้านหลังทางด้านหน้าที่แม่หนูมองก็คือเป็นสนามกอล์ฟที่ทุกคนเห็นเนี่ยมันจะเป็นสนามหญ้าในอนาคตก็คือมันจะเป็น mini playground สำหรับเด็กๆก็จะมีปลั๊กฟงปลั๊กไฟนะคะเตรียมไว้เตรียมพร้อมและในส่วนหนึ่งเผื่อว่าเราจะต้องแบบว่าติดตั้งทีวงทีวีเนาะแต่จริงๆแล้วเด็กควรจะดูจอตอนอายุสองขวบขึ้นไปแต่ว่าเราก็เอาไว้ติดตั้งเผื่อในอนาคตกำลังคิดอยู่นะคะทุกคนว่าเราเนี่ยจะติดตั้งตู้ built-in เนี่ยตรงไหนตรงแนวยาวนะคะหรือว่าตรงแนวตัว L ตรงนู้นก็คือต้องทำการบ้านบอกสถาปนิกนะคะว่าเรามีข้าวของเครื่องใช้ที่เราจะต้องเก็บของเนี่ยเยอะเท่าไหร่พวก diaper พวกทิชชู่เปียกพวกอุปกรณ์อำนวยความสะดวกสำหรับเด็กเล็กแล้วก็เก็บของนะคะสำหรับพวกของเล่นแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามันไม่พอนะคะเราก็ยังมีห้องเก็บของตรงนี้นะคะจะเป็นห้องนะคะเก็บของนะคะอ่ะ พวกปากกงปากกาแฟ้มเฟิร์มอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือจะเป็นห้องนะคะ ที่ถัดจากห้องทำงานให้ความเป็นส่วนตัวสำหรับบนตัวบ้านนะคะทุกคนบางทีแบบแม่หนูเนี่ยเป็นคนที่แบบคงความเป็นส่วนตัวมากๆเลย ไม่ชอบให้ใครแบบว่าเข้าแบบออกบ้านเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย มาที่ห้องเด็กเล่นละกันนะ แสงสีเขียวๆคืออะไรเหรอคะ เลเซอร์ทำอะไรเหรอคะ
หายระดับค่ะ
ฮะ
หายระดับ
คือยิงเลเซอร์แล้วพี่ทำยังไงอะคะเอาขีดเอาเหรอคะ อ๋อขีด อ๋อไม่น่าหรอมันถึงตรง เพราะใช้เลเซอร์ เออ ไม่เคยรู้เลยนึกว่าใช้แค่แบบใช้มือขีดเป็น manual อะไรเงี้ย มันสะดวกมากเลยนะคะทุกคน เพราะว่าในช่วงเวลาที่เด็กๆเนี่ยอยากจะเข้าห้องน้ำพอแบบโตขึ้นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบเริ่มที่จะทำธุระส่วนตัวเองได้เข้าห้องน้ำเองได้เนี่ยเขาก็สามารถเดินออกมานะคะ แล้วก็คือเข้าห้องน้ำทางด้านข้างได้เลย ห้องกิจกรรมห้องเด็กเล่นเนี่ยที่แม่หนูตั้งใจทำไว้นะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ ว่ามันต่อเนื่องนะคะ มาจนถึงตรง semi outdoor ตรงนี้ มันเป็นองค์ประกอบที่แม่หนูชอบมากเลยค่ะ มันมีทั้งสนามกอล์ฟมันมีทั้งพื้นที่สีเขียว green space green area มีต้นไม้มีหญ้า ให้เด็กๆเอาไว้วิ่งเล่น ที่ที่สำคัญมันมีน้ำด้วยทุกคน คือมันมีความเขียวมันมีความน้ำนะคะ แล้วมันก็มีความแบบว่า panoramic ของวิวที่อยู่ทางด้านหน้า เด็กจะรู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกมีความสุข รู้สึกสนุก อันนี้เนี่ยแม่หนูจินตนาการเอาเองว่าสมมติว่าถ้าเราเป็นเด็ก เด็กในวัยที่เราเป็นเด็กเหมือนลูกเราเนี่ยเราต้องการอะไร แม่หนูเนี่ยให้ความสำคัญนะคะ กับพื้นที่ outdoor เนี่ยพอๆกับ indoor เลยทุกคน เพราะว่ามันเป็นความสำคัญเนี่ยคนละแบบเลย indoor เนี่ยมันจะเป็นการเรียนรู้นะคะ ผ่านแบบพวกแบบของลงของเล่น พวกของเล่นเสริมพัฒนาพัฒนาการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการต่อบล็อกต่ออิฐต่อตัวต่อเพื่อพัฒนานะคะ กล้ามเนื้อมัดเล็กเนาะข้างนอกก็เช่นเดียวกันค่ะทุกคนมันเป็นการพัฒนานะคะ ผ่านการแบบเคลื่อนไหวในการแบบว่า activity ในการวิ่งเล่นที่มันเป็นกรอบสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยทุกคน เดี๋ยวมันจะมีเหล็กนะคะ มาเพิ่มด้วยนะคะ ทุกคนแต่ว่ามันจะไม่ใช่เป็นกำแพงทึบๆเนอะเพราะอย่างที่บอกไปว่าเราต้องการจะใช้วิวนะคะ สนามกอล์ฟเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุด เราก็เลยพยายามที่จะ open open นิดนึงนะคะ แต่ความ open เนี่ยก็แน่นอนความปลอดภัยก็ต้องมีด้วยเช่นเดียวกันโอ๊ย ไฮไลท์ของมันเลยนะคะ ก็คือความสูงนะคะของฝ้าเพดานค่ะทุกคน มันเป็นพื้นที่ outdoor นะคะ ที่มีความสูงของเพดานเนี่ยคือประมาณ สิบ กว่าเมตรเลยนะคะ เราอาจจะพัฒนานะคะ เป็นกิจกรรมสำหรับแบบไต่เขาก็ได้เนอะทุกคน มันก็เป็นความสูงที่เหมาะสมที่ชอบอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะทุกคน บางทีเราต้องแวะไปเอาของนิดนึงทางชั้นสองเนี่ยมันสามารถมองนะคะ ลงมาจากชั้นสองเนี่ยเห็นลงมาจนถึงชั้นล่างเลย คือมันเป็นพื้นที่ที่ไม่ว่าเราจะอยู่มุมไหนนะคะ ว่าข้างบนนะคะ หรือจากมุมนู้นเนี่ยเราก็สามารถดูนะคะ ความเป็นไปของน้องๆได้ พอรู้สึกร้อนนะคะ ก็เข้าไปข้างใน พอรู้สึกว่าอยากเล่นก็ออกมาข้างนอก สุดท้ายนั้นก็ประมาณนี้เนาะพ่อเนาะเดี๋ยวเราก็สรุปตามนั้นเลยเนาะก็คือ
ได้ ก็เพราะว่ามันไม่มีอะไรเปลี่ยนแล้วแหละ
ก็คือ
ถ้าเปลี่ยนก็คือไม่ทำแล้ว
ถ้าเปลี่ยนก็ไม่ทำแล้ว ได้หรอ แม่ทำคลิปขนาดนี้แล้ว ได้หรอ สถาปนิกรออยู่นะ โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แม่หนูปากแดงด้วยค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย